จิบโรบัสต้า ท่ามกลางสายหมอก จิบชา
สวัสดีครับ ผมนายธนกรตุ้มเมืองโดน หัวหน้าชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านพันวาลสี่ผาเปิดใจครับ
ตำนานคนอีสาน ผสมผสาน
หมู่บ้านพันวานของเรานะครับ เดิมทีไม่ได้ชื่อว่าหมู่บ้านพันวานนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย มีว่านเยอะมากครับ มีว่านนานาพันธุ์เป็นพันๆชนิด คนสมัยก่อนเลยเรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านพันว่านครับ แต่ด้วยระยะเวลาทำให้มีคนต่อมาเนี่ยมีคนมา อาศัยที่ชุมชนของเรามากขึ้น และส่วนมากจะมาจากทางภาคอีสานทำให้เรียกชื่อผิดเพี้ยนว่าจากหมู่บ้านพันว่านเป็นหมู่บ้านพันวานจนถึงทุกวันนี้ครับ
ดีดี ชมทะเลหมอกชมดอกกา
ชุมชนบ้านพันวานของเราครับ โดยส่วนมากทำอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก มีการปลูกกาแฟและทุเรียนครับ กาแฟของที่นี่นะครับเป็นกาแฟโรบัสต้าพันธุ์ชุมพรแท้ เป็นกาแฟสองสมุทรนะครับ เพราะว่าได้รับอิทธิพล จากลมมรสุมฝั่งทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทย มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยแปดสิบแปด เมตรครับ ทำให้กาแฟของที่เนี่ย มีรสชาติที่ไม่เหมือนใครครับ เวลาคั่วจะมีกลิ่นหอมมากครับ
ผลิตภัณฑ์ คัดสรรทำเอา
ซึ่งในชุมชนของเราก็นำกาแฟเนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ เป็นกาแฟคั่วมือของแม่ทองหล่อ
วังน้ำเย็น คุณไม้ตำนาน น้ำตกพันวานยัง
เป็นการคั่วแบบวิถีชาวบ้านครับ มีการคัดเมล็ดเป็นพิเศษ และมีการเก็บบ่มไว้หนึ่งปี ซึ่งเวลาคั่วกาแฟของที่เนี่ยจะมีกลิ่นหอมและรสชาติที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ และส่วนดอกกาแฟเราก็ยังสามารถนำเก็บดอกกาแฟเนี่ยมาทำเป็นชาดอกกาแฟได้นะครับ และชาดอกกาแฟของเราเนี่ย จะไม่มีขายทั่วไป เพราะว่าหนึ่งปีเราจะมีเก็บได้แค่หนึ่งครั้ง มีเวลาที่เก็บเกี่ยวได้เพียงแค่สามวัน เพราะฉะนั้นจะมีแค่ที่ชุมชนบ้านพันวานของเราที่เดียวครับ ส่วนทุเรียนนะครับ ชุมชนของเรามีการปลูกทุเรียนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ เวลาถึงฤดูกาล เก็บเกี่ยวผลทุเรียนเนี่ยเราก็จะนำส่วนหนึ่งไปขายที่ท้องตลาด แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรานำมาแปรรูปทำเป็นทุเรียนทอดครับ และเราก็มีผลิตภัณฑ์เป็นทุเรียนทอดเบรกแตกครับ ที่ว่าเบรกแตกเนี่ยเพราะว่า ทานแล้วไม่สามารถจะหยุดทานได้ครับ เพราะว่าอร่อยมากครับ เราได้รับการสนับสนุนและพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรครับ
โรบัสต้าก็พันธุ์ดี ราชาผลไม้ไทย
ในชุมชนบ้านพันวานของเรานะครับ นอกจากมีผลิตภัณฑ์แล้วเราก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนด้วยนะครับ ถ้าใครมาที่บ้านพันวานของของเราแล้วนะครับ ต้องมาที่นี่เลยครับ ผาเปิดใจครับ
ชมดอกกาแฟบาน
ก่อนจะถึงผาเปิดใจนะครับ ถ้าใครได้เข้ามาในหมู่บ้านหมู่บ้านพันวาลแล้ว จะต้องแวะสักการะ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้วยนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงจุดเช็คอินของชุมชนครับ จากจุดเช็คอินนะครับ ขึ้นบนผาเปิดใจมีระยะทางประมาณ หกกิโลครึ่งครับ ระยะในการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ส่วนระยะ เวลาเราขึ้นบนผาเปิดใจครับ ระหว่างทางเราก็จะได้ชมกับ ชุมชนของเราและธรรมชาติระหว่างทางตลอดทางครับ
ตำนานคนอีสาน ผสมผสานวัฒนธรรม
การที่มาเที่ยวผาเปิดใจนะครับ จะมีระยะการท่องเที่ยวอยู่สองช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกจะเป็นช่วงเย็นนะครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกที่ผาเปิดใจ พระอาทิตย์ตกที่ผาเปิดใจเนี่ยสวยงามมากนะครับ และกลางคืนท่านยังจะได้ชมกับทะเลดาวด้วยนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับ จะเป็นช่วงเช้านะครับ ช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ หกโมงเช้าถึงแปดโมง จะเป็นช่วงที่ฟินสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยจะเป็นที่จุดสูงสุดของบริเวณนี้ สามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ชัดเจน เหมาะแก่การถ่ายรูป เซลฟี่ สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด และรอชมพระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับ
ผลไม้ไทยเล็บมือเราก็มีมาที่มาเที่ยวสิ ชมของดี บ้านพันวาน ผลิตภัณฑ์ คัดสรรทำเอา ของฝากบ้านเรา ผสมผสาน ฝ่าวังน้ำเย็น คุณไม้ตำนาน
และถ้าใครอยากจะเพิ่มอรรถรสในการชมทะเลหมอกนะครับ ผมแนะนำเลยให้มาจิบกาแฟสด กาแฟดริปของแม่ทองหล่อ และชาดอกกาแฟร้อนๆ พร้อมกับข้าวจี่ร้อนๆ เป็นเบรกตอนเช้าเลยนะครับ
โรบัสต้าก็พันธุ์ดี ราชาผลไม้ไทยเล็บมือเราก็มีมาที่มาเที่ยวสิ ชมของดี บ้านพันวาน หน้าที่แห่งนี้คือภาพ
นอกจากผาเปิดใจแล้วนะครับ ชุมชนของเราก็ยังมีการท่องเที่ยวชุมชนของเราเป็นในจุดต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกพันวาล น้ำตกสามเกลอ และท่านใดที่ชอบแนว adventure ครับ ผมแนะนำเลยนะครับทริปเดินป่า เพื่อไปชมต้นไม้ใหญ่ประมาณ ยี่สิบ คนโอบครับ พร้อมกับต้นไม้กินคน และสุดท้ายครับ ต้นไม้รูปหัวใจครับ
ต้นไม้ในตำนานโรบัสต้าก็พันธุ์ดี ราชาผลไม้ไทย เล็บมื
ท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยว บ้านพันวาลผาเปิดใจ ติดต่อสอบถามได้ที่นี่เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า ปั๊บพันวานครับ และเพจผาเปิดใจครับ
ทะเลหมอกชมดอกกาแฟบานต้นไม้ในตำนานโรบัสต้าก็พันธุ์ดี ราชาผลไม้ไทยเล็บมือเราก็มี
บ้านพันวาลผาเปิดใจยังรอทุกท่านมาเที่ยวชมบรรยากาศและสูดอากาศที่บริสุทธิ์ที่นี่นะครับ
บ้านพันวาน มาที่มาเที่ยวสิ ชมของดี บ้านพันวาน มาที่มาเที่ยวสิ ชมของดี บ้านพันวาน